โอเค เดี๋ยววันนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลิกงานเซเว่นประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับนะ เราจะมาพูดคุยกันถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ วันนี้มันมีเหตุหนึ่งเหตุการณ์นะครับ จะเป็นเหตุการณ์อะไรนั้น ซึ่งท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้ว มีทนายคนหนึ่งมาร้อง แจ้งความอาจารย์เบียร์และโดนตบ รายละเอียดจะเป็นยังไง รอติดตามคืนนี้หลังจากที่เราเลิกงานเซเว่นนะครับ ผมเลิกงานเซเว่นนะ มาดูรถไฟ 112 คืนนี้เดือดๆฮะ บอกเลย อัลสตอม 4408 หลังจากที่เราเลิกงาน อีก 29 วันนะฮะที่เราจะเดินทาง 29 วัน นั่งขบวนนี้นะฮะในวันที่ 1 ธันวา ซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์นะครับ อีก 29 วัน อดใจรอกันอีกหน่อยนะ
ที่สถานีชุมแสง